สวัสดีครับวันนี้จะ แนะนำ intro เพลง นอนนาน้ำอ้ายบ่นะครับ จิมมี่นะครับร้อง อ่ะก็เริ่มจากสายที่สองนะครับ สายที่สองนะจะเล่นอยู่ในคีย์ อ่าน่าจะเอ่อ G G sharp minor นะ G sharp ถ้า G ตรงอยู่นี่ อันนี้ G sharp นะฮะทีนี้จะเล่นอยู่สายสอง เริ่มจากนิ้วชี้นะฮะเริ่มจากช่องที่สี่เลยนะครับ สายสองนะ นะ ส่วนนี้ก้อยนี่จะอยู่ตรงสาย สายสองเหมือนกันแต่ว่าช่องที่เจ็ดนะฮะช่องที่เจ็ด วิธีดีดก็คือ ดีดลง นี่สายหนึ่งนะ เสียงเนี่ยสายหนึ่ง สายสองกับสายหนึ่ง อ่า นี่ก็อีกกดสายสอง แล้วก็ต่อไป ดีดสายหนึ่งดีดสายสองแล้วก็ลงสายหนึ่ง นิ้วนาง กดสายสอง นะ ขึ้นมาสายสาม ขึ้นมาสายสามขึ้นมาสายสามเห็นไหม นะ อ่า ต่อไป อ่า จะเล่นอยู่สายสองกับสายสายสองสายสองกับสายสามนะ สายสอง อันนี้สายสาม อ่า ต่อไป อ่าเล่นอยู่ ช่องที่นิ้วชี้ช่องเริ่มมาช่องที่เจ็ดแล้ว อันนี้นิ้วชี้ช่องที่เจ็ดนิ้วนางช่องที่เก้า ลงมาสายหนึ่งสายหนึ่งนี่ช่องที่หกนะ นิ้วนางช่องเก้า ขึ้นมาสายสอง เห็นไหม ต่อไปก็ อืม ลูกสุดท้ายละ กลับมาช่องที่นะ ช่องที่สี่ อันนี้ช่องที่ เจ็ด สายหนึ่ง อันนี้สายสอง ตรงนี้มันดีเหมือนกับดีดวนอ่ะ ดีดสายหนึ่ง แล้วก็สายสองลง อ่ะพอมันนี่ก้อยกระแทกลงสายสอง เลือกขึ้นมาเอานิ้วนางขึ้นมาสายสาม ยกนิ้วก้อยแล้วก็ดีด นิ้วนิ้วนางขึ้นมาสายสาม แล้วก็นิ้วชี้ขึ้นมา เข้าสายสามนิ้วชี้ขึ้นมาสายสาม แล้วก็ดีดสายสอง อ๋อ อ่าทำไมนะ เอานิ้วชี้ขึ้นมาสายสองเออสายสาม แล้วนิ้วนางกด อ่าลงมาสายสอง นะ ถ้าเป็นภาพรวมก็ เด่นรวมกัน อ่ะ อ่ะขออภัยนะเล่นเมื่อกี้เล่น อ่าก็เรียกว่า อ่าลืมก่อนนะครับ <laughs> ลืมจังหวะนะ มันค่อนข้างจะเร็วนะ ตรงนี้ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะ อ่า เอาใหม่ นะประมาณนี้แหละนะครับเป็นช่วง intro กับ เอ่อเป็นท่อนอ่า อ่าท่อนกลางๆเพลงอ่ะมันจะเล่นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าถ้าท่อนจบนะตอนจบก็จะจะเล่นประมาณนี้ นะตอนนี้ตอนจบนะ ก็จะเล่นประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมานะครับ เริ่มจากสายสาม ขึ้นมาสายสี่เลยนิ้วนาง แล้วก็อีกแล้วก็มาแบบอีกรอบนึง <laughs> เมื่อกี้แบบนี้นะ เออ แล้วก็ต่อไป ลงมาสายหนึ่งแล้ว อ่าเริ่มใหม่ เอาอ่าเริ่มเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อ่า อ่าสามมีมีสาม สามรอบนะอ่า รอบแรก รอบที่สอง รอบที่สาม อ่าแล้วก็จังแล้วก็ต่อมา สายหนึ่งนะ ขึ้นมาสายสอง อ่า แล้วก็ต่อมา อ่าสายหนึ่ง อ่า แล้วก็ต่อไป สุดท้ายก็ จบนะฮะ ถ้าถ้าเล่นรวมก็ นะครับลองลองลองแกะแกะดูนะครับแต่ว่า เพื่อนๆอาจจะแกะได้ละเอียดกว่าผมนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเป็นพอเล่นพอเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพลงที่ เพราะอีกเพลงหนึ่งนะเพลงเพิ่งออกมานะฮะเป็นเพลงชื่อเพลงว่านอนนาก็ไม่บอนะครับ เป็นเพลงสปปลาวนะ จิมมี่นะฮะ ชื่อนักร้องชื่อจิมมี่นะ แต่เล่นในคีย์คอร์ดนี้ก็จะคอร์ดนี่เลย คอร์ดคอร์ด G sharp minor แล้วก็ แล้วก็มาเปลี่ยนมาคอร์ด C เอ่อ เรียกว่า คอร์ด C minor ก็ได้นะหรือว่าจะเรียกว่า เอ่อ C sharp C sharp minor อ่ะคอร์ด C sharp minor มันจะเล่นอยู่แค่สองคอร์ดนี่เองครับ